เฮ้ยทำยังไงเนี่ยตอนนี้ในหมู่บ้านของเรา มันมีตัวประหลาดเข้ามาแล้วตัวประหลาดนั้นมันเรียกว่า Skinwalker
Skinwalker คนในหมู่บ้านตายไปเพียบเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
นั่นน่ะดิเขาบอกว่า Skinwalker มันจะเหมือนเราแต่ว่าไม่ได้เหมือนแบบว่า 100% นะเพราะว่าการแปลงร่างของมันเนี่ยมันยังผิดปกติอยู่อะไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะช่วยหมู่บ้านได้ยังไงเอาเป็นว่านะคะทุกคนครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ใน Roblox กับ map Skinwalker นั่นเองนะคะแล้วเราจะต้องช่วยหมู่บ้านนี้เอาไว้ให้ได้ไม่รู้ว่าเราสองคนจะรอดกันหรือเปล่าถ้าใครอยากให้เรารอดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ใช่ โอ๊ยเอาล่ะฉันจะไปเกณฑ์ทหารแล้วฉันจะปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้ลุย
ฉันไปด้วย
ตามมา หมู่บ้านต้นสนของเราจะต้องปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะพ่อแม่หนูจะดูแลที่ดีเอง
เอาล่ะทุกคนฟังให้ดีนะทุกคนมีหน้าที่ในการปกป้องหมู่บ้านนี้จากเหล่าสัตว์ประหลาดไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้มันมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นมนุษย์แต่มันยังทำได้ไม่ดีพอถ้าเห็นอะไรแปลกๆอย่างเช่นไอ้นี่อย่าลังเลที่จะยิงมันฉันจะนำกำลังเสริมมาและเราจะมาถึงภายใน10วันโชคดีพลทหารจำไว้ว่าอย่าให้มันเข้ามาเด็ดขาด
ใครเลยเฮ้ยฉันมีไอเนี่ย
โอ้ my god
โอ้
พี่แดง
อะไรอะเฮ้ยๆมันมีคนมาแล้ว
พ่อฝากมา เฮ้ยฉันวางป้อมละ
อะไรนะ
ฉันวางป้อมเอาไว้
เออๆสุดยอดมากปางเก่งมากเราจะต้องดูไว้นะคะว่าใครที่มันมีความแปลกประหลาดในหมู่บ้านนี้
เขาอาจจะขาเจ็บ
ไม่น่าไม่น่าจะขาเจ็บ
ไม่เขาเดินมาเจ็บแบบเจ็บตัว
ดีนะเนี่ยพ่อฉันฝากเอาไว้ สำหรับการเป็นทหารที่ดีฉันจะต้องมีที่หนีบ
ไอ้คนที่มันมีหูแบบแปลกๆนี่คือคนไหมเนี่ย
ฮะ ไหน
น่าจะคนแหละมั้ง
ฉันก็ว่าทุกคนดูปกติหมดนะเฮ้ยแขนยาวมาก
อุ๊ยหูยาว นั้นใส่หัวอะไรอะ
อุ้ยฉันยิงใครอ่ะขอโทษ มันต้องมีการเสียสละกันบ้าง
โอเคเหมือนฉันก็จะยิงผิดเหมือนกันอ้าวๆๆๆอ้าว
เฮ้ยตัวอย่างใหญ่
อุ้ย
มันบังหน้าสิ
เลย เฮ้ยพุงโต
เฮ้ย คนนั้นท้องป่อง
เขาแลบลิ้นมาเขาอาจจะล้อหลอกเฉยๆโอ๊ยผีเหรอ
สไลด์ขามาทำไมถ้าวิ่งก็แปลก
เฮ้ยช่วยด้วยครับผมร้องไห้แล้วให้ผมเข้าไป
อันนั้นคือหัวยาวหรือหมวกกันอ่ะ
ฉันว่าน่าจะเป็นปีศาจนะข้างในนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นแบบพลังงานอ่ะ
หมวกหรือเปล่า อันนี้ทำไมหน้ามันร่าเริงจังอะมันเหมือนมีความสุขในการวิ่งอะแต่เราทำอะไรมันไม่ได้หรอกมั้งมันก็แค่ยิ้มอะ
นี่แหละ
อุ้ย
สไลด์มาเหรอหือ
ใครมาบังอะไรอ่ะใครมาเบียดอะไรอ่ะ
เฮ้ยแลบลิ้นมา
เอาล่ะ
โอเคคนนั้นเดินสไลด์มาเดินเอียงเดินเอียงก็ไม่ได้
โอ๊ยฉันยิงผิดอีกแล้วไม่เป็นไรหรอกมั้ง
12นาฬิกามีคนตาใหญ่กำลังวิ่งมาเรา
ไหนวะ
อ้าวโอเคมันแค่ตาใหญ่เฉยๆ
โอ้โหตายใหญ่ตรงไหนเนี่ยคน
เอาละฉันจะลงไปดูข้างล่างนะตรวจความเรียบร้อยของแต่ละคน
เออ ฉันไปด้วยฉันไปด้วยโอ้โฮใครวางกับดักมาเพียบเลยเนี่ย
มาเข้าได้เข้าได้นายเข้าได้เข้าได้
ไปๆๆๆทุกคน รีบวิ่งอย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่นรีบวิ่งเข้าไป
เดี๋ยวพี่เก็บไปทดลอง
ว้ายช่วยเราด้วย ฉันไปแล้วจ้ะ
เฮ้ยฟ้ามืดแล้ว
ไปๆๆ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ยมืดหนักอ่ะ
โอเค
ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยไอ้พวก Skinwalker มันจะออกมาฆ่าเราอีกหรือเปล่าน่ะอะไรอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมมันลอยอ่ะเฮ้ยอะไร
ไม่รู้อะอะไรอะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะ
หล
ไอ้ข้างัหน้ามันมีตัวอะไรดำๆอะไอ้ปาง
ง เหมือนมันจะมาเอาศพปะ
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
โอ๊ยไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย แกมาเอาศพเหรอข้าก็มาเอาเหมือนกันเว้ย
ว้าย
เฮ้ย เอ้ย
เออสวยๆๆๆๆเก็บมันมาด้วยเลยแล้วกัน
หยิบเลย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  เหมือนมันจะออกมาเยอะเลยนะพี่แจง
โอเคฉันครบฉันครบฉันครบ
เร็วเร็วเดินมาเดินมา
โอเคครบละ
มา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 ไอ้ปาเร็วๆๆๆขากลับก็มีเพียบเลยเนี่ยพี่รันเก็บตัวพวกนี้ไปขายด้วย
เดินมา
เดี๋ยวฉันดูหลังให้
ฉันต้องเก็บไปขาย
ฉันดูหลังให้ทุกคนไปเลยไปเลย
เก็บไปขายพี่รันเก็บไปขาย
หนูคิดว่านะมันต้องเอาศพกลับไปเพื่อสิงใหม่เว้ย
เออ
มันถึงรูปร่างประหลาดแบบนั้นอะ
อืมก็ถูก
คือพี่รันเป็นคนที่แบบว่ายิงปืนเก่งไงเช้าวันที่2ตอนนี้รู้สึก
เนี่ย
เฮ้ยไอหัวยาว
ว่า ตัวของ Skinwalker มันกำลังจะคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเราต้องไม่ปล่อยให้มันเข้ามาในบ้านของเราได้เด็ดขาด
หัวยาวหัวขาดจริงไอ้มันมาสองคนเลย
ฉันเห็นนะ
นี่หันหลัง
อุ้ยตายอย่างโปนอ่ะพี่แจง
ตัวนั้นตาโพนตัวนั้นตาโพน
เฮ้ยทำไมฉันยิงไม่ตายอะฉันยิงไม่ตาย
กระสุนด้านกระสุนด้านประชิดตัวเลยประชิดตัวเลยเชื่อ
ฮะ โอเคฉันเอง
เพราะว่าพวกนี้เนี่ย เราต้องตรวจอย่างละเอียดไง ไปได้ครับไปได้ครับ
ได้เลย
อุ้ยเมื่อกี้มันมีแบบเนียนมาด้วยกันด้วยนะ
คุณได้ครับ
ไปไม่ได้ครับ
เออพี่รัน ระวังไว้นะ
นี่ระหว่างนี้ก็เก็บด้วย โคตรโลภ
มา ไอ้
หัวอ๋อไม่ใช่หัวล้านนะไม่ใช่หัวล้านนะอะ
ไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไร
ไม่อนุญาตครับไม่อนุญาตเอ้ยพี่แจ๊คคนนี้คนนี้ เอ้ยไม่ได้นะครับ
โอ้ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ไอ้นี่กลับหัวมาอัน สไลด์มาเพื่อวิ่งไวเหรอ
ยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดหน่วยกระจัดเฮ้ยมีพี่แจงวิ่งมาด้วยน่ะ
เฮ้ยหูหู
มีแต่หัวมีแต่หัว
หูไม่อนุญาตให้หูเข้าครับ
เฮ้ย ตัวแจง
นั่นแหละพี่แจง
พี่รันเก็บไว้นะแป๊บนึง
อย่างนี้ นี
ขอเก็บของแป๊บ่
เก็บเลยเพื่อนเก็บเลย
ปึ๊บ ขอเก็บตัวเองก่อน
ห้าม
เนี่ย
ไม่ได้ครับกรุณาเดินดีๆพี่ลานหัวไปหัวหลุดไป
ไหน
เฮ้ยมันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ เหมือนยิ่งวันตอนเช้าคนมากแค่ไหนตอนคืนก็จะมีศพออกมาเอามากแค่นั้นน่ากลัวมากอะทุกคน
ไอ้ปัง
เก็บเลยเก็บเลยเพื่อนดูดิมันมาเอาศพไปจริงอะ ยิงมันดิยิงมัน
ข้างหลังข้างหลัง
ดูอยู่ดูอยู่
ขาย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 งั้นรอบนี้เดี๋ยวพวกเธอยิงนะฉันจะวิ่งไปวิ่งกลับเพื่อให้เราเนี่ยได้รับเงินที่มากที่สุด
เพราะว่า
เพื่อเราจะได้ซื้อป้อมปืนในคืนที่6
โอ๊ยฉันจะบอกว่า AI Scope นี่มันทำให้ฉันแบบว่าทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆเลยอะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าฉันเล็งไปที่ใครใช่เปล่าแล้วมันเป็นสีแดงๆอะก็คือคนนั้นแหละ
จริงเหรอ
คือมันเหมือนไอตัวเกงเกอร์มันเริ่มแบบฉลาดขึ้นอ่ะมันเดินบังคนอย่างเดียวเลยอ่ะ หลบหลังคนอ่ะ
เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราจะต้องพยายามรวบรวมเงินให้ได้ไวที่สุดนะคะแล้วก็จะต้องทำการช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยการซื้อปืนเพิ่มแต่อยากลองซื้อปืน10,000อะ
Yeah.
เนี่ยป้อมปืนมันยิงแถวบ้านเราเยอะเลย
ไอ้ป้อมปืนนี่มันไม่มีวันหมดใช่ไหมปาง
น่าจะนะ ศพข้าอย่ามาแตะ
ไอ้ปังตาย
มันเอาศพหนูไป
เราต้องชุบยังไงอ่ะ
ไม่ได้หนูตื่นเองได้ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วไม่ยอมหรอกนะอย่ามาจกศพฉันฉันยิงเองกับมือนะไอ้พวกผีบ้าเข้ามาเลยครับเชิญเข้าหมู่บ้านได้เลยครับหลบก่อนนะครับ
ฉันหมายถึงว่าชาวบ้านนะไม่ใช่พวกแกไอ้คนไร้หน้า
ไปเลยพี่แจงไปเลยไปเลย ไปเก็บเงินไปเก็บเงิน
โอเค
เฮ้ย ฉันเริ่มแบบเริ่มเก่งขึ้นแล้วอ่ะฉันเริ่มแบบกระโดดยิงแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเงินอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
มองไม่ค่อยเห็นเลยแฮะเหมือนพอเราทำงานมาหลายวันติดแบบเนี้ยมันก็เหนื่อยไงตรวจเช็คแบบใกล้ชิด
มาแล้วเว้ย เก็บตัวอย่างเนื้อมนุษย์เอาไปขายไอ้พวก skinwalker
เฮ้ยเหมือนมัน skinwalker มันเก็บแขนป่ะเมื่อกี้ อุ้ยอย่างโหดอ่ะ เอ๊บ นี่มันซอยมาก
มาแล้ว15แล้วฉันไปด้วยนี่ฉันเอง
ไปไปไปรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านอ้าวอ้าวอุ้ยมันเยอะมากอะรอบเนี้ย
เดี๋ยวดินั่นมันวิ่งไปแล้ว
บางตัวมันไม่ออกอาการด้วยนะ
เฮ้ยกระสุนฉันจะหมดกระสุนฉันจะหมด พี่แจงแกจะต้องเปลี่ยนมายิงก่อน
พี่รันยิงไว้ เพราะฉันกำลังขึ้นไป แล้วพี่รันบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบนพี่รันไม่ขึ้นแล้วมันดูแบบมันดูแบบโดยรอบไม่ได้อะพี่รัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่กำลัง
เนี่ยมันมีตัวหลุดออกมาติดกับดักเห็นไหมนั่นน่ะ
พี่แจง
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้พี่รัน ไม่ฟังคำสั่งเลยอะไม่ฟังคำสั่งหัวหน้าเลยอะ
ไม่ข้างบนคือตอนนี้คนมันเยอะแล้วมันมองยากมาก
พื้นที่8 ประสบปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลางแต่เราทำได้
ปึ๊บ โอ้ my god มันเยอะมากเลยปางช่วยฉันด้วยพี่รันไม่ขึ้นข้างบนแล้วฉันยิงอยู่ข้างบนคนเดียวแล้วมันแบบฉันเห็นมันวิ่งเข้ามาเต็มไปหมดอะ
ได้พี่แจงฉันต้องพูดว่า sniper ฉันใช้ไม่ได้จริงๆว่ะเพื่อนฉันเลยจำเป็นที่จะต้องซื้อ Gatling
เออแกวิ่งบวกเลยก็ได้เอาเลย
ไม่เอาไงใครยิงทันก่อนตอนเนี้ย
ติดกระดาษเต็มเลย
ไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่มี sniper แล้ว
คือมันเริ่มวิ่งแอบหลังคนแล้วอ่ะ
ขอโทษนะคะตอนนี้หมู่บ้านเราปิดแล้วนะคะไม่รับคนแล้วนะครับ พี่แจงปิดแล้วนะคะหมู่บ้านปิดแล้วเนาะ ห้ามเข้านะคร
ฉันกำลังซื้อป้อมัปืนเพิ่มฉันต้องซื้อป้อมปืนเพิ่ม
บ เอาดิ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 
ใช่เราต้องมีป้อมปืนเพิ่ม
เฮ้ยมันหุดมันเก่งขึ้นจริงๆว่ะมันฉลาดขึ้น
เออดีมันวิ่งแอบหลังคนมี
เราพอได้อยู่เราพอได้อยู่
อ๋อ ว้า
เฮ้ย
ย เออ continue
เฮ้ยไม่เป็นไรต้อง continue
continue continue
เราไม่ยอมเราไม่ยอมฉันมีแต่ Gatling นะเพราะว่าฉัน sniper ขัดลำกล้อง
มาเด้
โอ้โหมันเกิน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 คุณน้าคุณน้ามันเกินคุณน้ามันเกินคุณน้ามองหลังด้วยคุณน้ามองมันเกิน
มา ไม่มอง ไม่มองหลัง
พี่รันยิงหน่อยพี่รันยิงหน่อยขอเก็บของอุ๊ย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 โอ๊ยโอ้โหฉันตายฉันเกิดแป๊บนึงแลบลิ้นทำไมไม่ใช่เพื่อนเล่นเนาะ
อ๋อเขาว่าหมู่บ้านข้างต้องไม่เหลือแล้วแน่ทุกคน
มีแต่หัว
โอ้โหเรายิงเพื่อ เฮ้ยถ้างั้นยิงประชาชนไปเลย
ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้พี่รันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
้
ไม่ได้ชื่อพี่แจงฆ่าประชาชนอยู่
มันบังไง
ขอโทษครับประชาชนตัวฉันเองผี เก็บพี่แจ๊ค
ฉันบอกเลยนะว่าเรายอมไม่ได้ทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราพลาด เราปล่อยให้ตัวนั้นมันเข้าไป แล้วรอบนี้เราจะมาแก้ตัว
กระสุนจะก็เหลือแค่เพียงแค่พัน
คือมันต้องไปยิงระยะใกล้อะบอกตรงเลย
พี่รันอยู่ไหนพี่รัน
ไม่นะมันไม่ได้
มันเริ่มยิงยากแล้วอะสไนอะมันวิ่งมาซ้อนกันเยอะมาก
ขอโทษนะคน เนี่ยหน้าเวียดเนี่ย
ไอ้หน้าเวียด ไอ้หน้าประหลาด
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วตรงนั้นเอาให้หมดเลยค่ะให้หมดเลย
ไอ้ป้าอย่าฆ่าคน
ไม่ต้องเข้าคืนสุดท้ายเฮ้ย
ยังไง โอ้
ความช่วยเหลือ
มีฮอมารับเราเย
เขามาช่วยเราแล้ว
้ เย
ในที่สุดเราก็รอดไป้ได้
สุดยอด
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะที่มาช่วยเหลือเรา
เย้ดีใจจัง และบ้านต้นสนของพวกเราเนี่ยก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง
สุดยอด ในที่สุดนะคะ พวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็สามารถกำจัด skinwalker ไปได้แล้วนะคะ มันน่ากลัวมากเลยอะ บางตัวมันเหมือนเราจัดเลยอะ ดีนะที่เราสังเกตเป็นนะคะ
จริง
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีพลาดไปบ้าง แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ชนะในครั้งนี้นั่นเองค่ะ เย้
เดี๋ยวฉันขอไปรับโล่ก่อนนะพี่แจงโล่แบบโล่ผู้ชนะ
เออ ฉันก็ต้องไปรับโล่เหมือนกัน เพราะว่าเราเป็นพลทหารที่เก่งที่สุด
นี่ ตรงนี้เลย
เอาเป็นว่านะคะทุกคน
อุ้ย
อุ๊ย โอเคค่ะทุกคน
เอา
สำหรับครั้งนี้นะคะ ถ้าใครชอบให้เราเล่นเกมแบบนี้อีกเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะไม่พลาดกันนะคะ สำหรับครั้งนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย ขอให้หมู่บ้านปลอดภัย